ไมค์ที่ติดอยู่ที่ปกเสื้อเป็นไมค์ที่ไอใช้มาตลอด 2 ปี แต่วันนี้ ไอมีไมค์รุ่นใหม่ที่น่าจะดีกว่าเดิมแล้วครับ ก็คือ Rode Wireless Pro ที่พัฒนามาจาก Rode Wireless Go จะมีฟังก์ชันที่ใหม่ขึ้นมาประมาณอยู่ 9 อย่างครับ เดี๋ยวไอจะสรุปให้สั้นๆ แบบเร็วๆ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียด detail ในไมค์รุ่นใหม่กันครับ นี่คือเสียงที่เข้ากล้องโดยตรงโดยที่ไม่ได้ใช้ไมค์ครับ นี่คือเสียงที่ได้จากไมค์ Rode Wireless Pro ในห้องสตูดิโอครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio Rode ก็คือแบรนด์ผลิตไมค์ high-end ที่มีคุณภาพ ซึ่งหลายๆ คนก็อาจจะทราบดีอยู่แล้ว และเราก็น่าจะเห็น Youtuber ดังๆ เนี่ยใช้ไมค์ที่เป็น Rode Wireless Go ลักษณะแบบนี้ และไอก็ใช้มาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา แทบไม่เจอปัญหาเลยในเรื่องของคุณภาพเสียง เพราะเขามีฟังก์ชันหลายอย่างที่ช่วย save การทำงานของเราได้ ใช้ง่ายได้คุณภาพไม่เสียเวลาไม่เสียงาน และตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่ก็อยู่ตรงหน้าไอแล้วกับ Rode Wireless Pro นะครับ เปลี่ยนจากคำว่า Go เป็น Pro นะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งทิ้งห่างจากรุ่นเดิมมาประมาณ 3 ปี เพราะฉะนั้นเราก็คงจะคาดหวังสิ่งใหม่ๆที่อยู่ในรุ่นใหม่ตรงนี้ แล้วก็จะมาแกะดูพร้อมๆกันเลย พร้อมกับทดสอบใช้งานจริงๆว่าคุณภาพเสียงสัญญาณที่ได้ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยต่างจากรุ่นเดิมยังไง มีอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็ใช้งานตอบโจทย์ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างแรกครับคือสามารถบันทึกเสียงได้ละเอียดถึง 32 bit float สิ่งนี้คือเขาภูมิใจมาก ๆ ในไมค์รุ่นนี้ โดยที่ไมค์ wireless ไร้สายทั่วไปเนี่ยจะสามารถบันทึกได้อยู่ที่ระหว่าง 16 ถึง 24 bit เท่านั้นเองครับ 32 bit เนี่ยสามารถเทียบกับไมค์สตูดิโอพอดแคสต์ได้เลย บันทึกได้ลึกขนาดนี้เนี่ยเสียงที่ได้ก็จะละเอียดและสามารถนำไปปรับแต่งได้อีกเยอะครับ ค่า SPL 123.5 เดซิเบลคืออะไร SPL ก็คือค่าความดังเสียงที่รับได้สูงสุด โดยที่เสียงไม่แตกไม่ peak ตัวเลข 123 เนี่ยถือว่าสูงสำหรับไมค์ wireless ไร้สาย โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 หรือไม่เกินนั้น 3 ครับ เทคโนโลยี Gain Assist เป็นตัวช่วยในการปรับเสียงให้อัตโนมัติที่มีมาให้ในไมค์ตัวนี้ เพื่อป้องกันเสียงเบาเกินไป หรือเสียงดังเกินไปจนเกิดเสียงแตก 4 ครับ มีโหมดบันทึกเสียงในรูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Safety Channel เป็นการบันทึกพร้อมกัน 2 Channel ก็คือ Channel ที่ 2 จะลดเสียงลงมาประมาณ 10 เดซิเบล เป็นการ save ครับเพื่อป้องกันเสียงแตก เราจะสามารถหยิบ Channel ที่ 2 เนี่ยออกมาใช้งานได้ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง 260 เมตร ในขณะที่ตัวเดิมเนี่ยส่งได้ไกล 200 เมตร ก็คือเสถียรมากกว่าเดิม สามารถบันทึกเสียงได้ในตัวไมค์แล้ว เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ไมค์ high-end ทุกตัวต้องมี ต่อไปครับ อันนี้ว้าวมาก คือเราสามารถใช้ตัวรับสัญญาณต่อเข้ากับคอม เพื่อบันทึกเสียงเข้าคอมได้ แล้วก็รองรับการต่อไมค์เพิ่มที่ตัวรับสัญญาณเป็นไมค์ตัวที่ 3 ข้อ 8 ครับ มีระบบ Time Code เพื่อให้สามารถ sync เสียงระหว่างไมค์และกล้องเนี่ยให้ตรงกัน เพื่อให้เราสามารถบันทึกแยกจากกันได้ระหว่างไมค์และกล้องนะครับ แล้วก็ไป sync กันให้ง่ายขึ้นด้วยกับระบบ Time Code และสุดท้ายครับ สามารถติดตั้งไมค์แบบระบบแม่เหล็กได้แล้ว อันนี้ไมค์ในปี 2023 ทุกตัวเนี่ยต้องทำได้ แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยมีกล่องชาร์จแล้วนะครับ สามารถนำตัวส่งสัญญาณที่เป็นไมค์หรือตัวรับสัญญาณเสียบเข้าไปที่กล่องนะครับ แล้วก็ชาร์จได้ในตัว 2 รอบ แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบ hard case เก็บไมค์เอาไปใช้นอกสถานที่ได้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือฟังก์ชัน หลักๆ เน้นๆแล้วที่มีเพิ่มมาใหม่ในไมค์ Rode Wireless Pro รุ่นใหม่นี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำความรู้จัก Rode Wireless Pro อย่างละเอียดแบบครบจบ สามารถดูได้ต่อจากนี้เลยครับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะอยู่ใน 2 กล่องนี้นะครับ กล่องหนึ่งจะบรรจุตัวไมค์และตัวรับสัญญาณ แล้วก็เป็นกล่องชาร์จในตัวแบบนี้ แล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยจะสำหรับเก็บอุปกรณ์อย่างเดียวเลย เรามาดูที่ตัวไมค์กันก่อนนะ เปิดฝาขึ้นมาจะเห็นอุปกรณ์ 3 ชิ้น ก็คือ 2 ตัวด้านนี้เนี่ยจะเป็นไมค์แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวรับสัญญาณ ที่ช่องของเขาเนี่ยจะระบุเลยว่าช่อง 2 ช่องนี้จะเป็น TX ก็คือตัวส่งสัญญาณตัวไมค์ช่องนี้จะเป็น RX ตัวรับสัญญาณ ลักษณะการวางเข้าไปในกล่องเนี่ยเพื่อชาร์จ คือเขาจะมีหัวที่เป็นหัวชาร์จ Type C โผล่ขึ้นมา เราจะต้องเสียบไปให้ตรงช่องแบบนี้นะครับเพื่อชาร์จ จะต่างจากไมค์ wireless รุ่นอื่น ๆ ที่สามารถวางเข้าไปนะครับไม่ได้เป็นหัวเสียบชาร์จขึ้นมาแบบนี้ อาจจะพูดได้ว่าเสียบยากกว่านิดนึงก็ได้นะ ซึ่งตัวไมค์จะสามารถใช้ได้ต่อเนื่องประมาณ 7 ชั่วโมง และกล่องชาร์จเนี่ยจะชาร์จไมค์ได้ประมาณ 2 รอบ ชาร์จรอบหนึ่งใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง หมายความว่าถ้าเราชาร์จจนเต็มแล้วก็นำกล่องเนี่ยไปใช้งาน จะใช้ไมค์ได้ทั้งหมดประมาณ 3 รอบครับ ตัวรับสัญญาณก็เช่นกันครับ ส่วนอุปกรณ์ของเขาจะมีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับ ก็คือสายไมค์ติดปกเสื้อลาวาเลียแบบนี้นะ จะมีหน้าตาที่ต่างจากแบบเดิมลาวาเลียจะอยู่ที่หัวด้านบนนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านข้าง แต่ยังไงเขาก็รับเสียงแบบรอบทิศทางอยู่แล้วครับ สายจะมีดีไซน์ที่เป็นขนาดที่แบบดูเหมือนจะเล็กลงนะครับ แล้วจะออกแบนๆ เป็นสายแจ็ค TRS หัวทอง 2 ขีด ต่อที่ตัวส่งสัญญาณหรือตัวไมค์ได้เลย เพื่อลากสายลาวาเลียมาได้ให้อย่างละตัว แล้วก็สายเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่แบบครบจบเลย มีสาย TRS 2 ขีดสีแดง เอาไว้ต่อกับกล้อง แล้วก็สายต่อสมาร์ทโฟน ให้ทั้งแบบ Lightning แล้วก็ Type C เป็นแบบ USB C to C กับ C to Lightning ต่อสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นเลย แล้วก็ตัวกันลมต่างๆนะครับ เป็นแบบ Furry Windshield เป็นขนแมว จะมีทั้งแบบเสียบหัวลาวาเลียอย่างละตัว 2 อันแล้วนะ แล้วก็เสียบหัวไมค์แบบ built-in ที่เป็นตัวส่งสัญญาณ ก็มีมาให้ทั้ง 2 แบบ แล้วก็แบบฟองน้ำกลมๆแบบนี้สำหรับไมค์ลาวาเลียติดปกเสื้อตัวเล็กแบบนี้ สามารถสวมเข้าไปได้เลย เพื่อกันเสียงลม และยังสำรองมาให้อีก 2 ตัว อันนี้นะครับ แล้วก็ให้เคสของสายไมค์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกเล่นนะ ที่เป็นสีสีสามารถสวมที่หัวไมค์ได้ แล้วก็คลิปหนีบปกเสื้อนะครับสำหรับไมค์ลาวาเลีย มีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้ผืนหนึ่งมีโลโก้ด้วย แล้วก็อันนี้คือสิ่งใหม่นะครับ เป็นตัวแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กแบบติดกันหนึบเลยนะ มันมาคู่กันแบบเนี้ย2ชุด ให้เราเอาตัวแม่เหล็กเมื่อกี้เสียบไว้ที่ตัวหนีบก่อน สวมเข้าไปด้านหลัง จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กแล้ว ให้เราสามารถติดตั้งไมค์ได้อิสระ แบบนี้ คอเสื้อเราก็จะไม่ตกแล้วนะ ของแถมเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว ให้ใช้งานได้กับอุปกรณ์ทุกอย่างเลยทั้งสมาร์ทโฟน กล้องแล้วก็คอมพิวเตอร์ มาดูที่กล่องชาร์จไมค์อีกรอบหนึ่งนะ จะเป็นกล่องแบบเคสชาร์จที่มีความนุ่มและมีความแข็ง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีช่อง Type C สำหรับชาร์จ และเชื่อมต่อกับคอม แล้วก็มีปุ่ม power ปุ่มหนึ่งนะครับ กดขึ้นมาจะมีไฟสีเขียวขึ้น เพื่อเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับว่ายังมีแบตอยู่หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้นะครับ จะอยู่ในกล่องที่ให้มานี่แหละ แต่ว่าแยกจากกันเป็นสาย Type C แบบ Super Speed จะมีความหนาพิเศษกว่าปกตินะครับ เป็นสาย 5 กิก ส่งกำลังไฟ 60 วัตต์ คือแรงมาก ใช้ต่อจากกล่องชาร์จเนี่ยเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อรับส่งข้อมูล อย่างที่บอกว่าตัวไมค์เนี่ย record เสียงได้ในตัว เวลาที่เราจะเอาเสียงออกมา จะต้องเอาไมค์เก็บเข้าไปที่กล่องชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ต่อสาย Type C เนี่ยแหละเข้าคอมพิวเตอร์ เพื่อดึงไฟล์เสียงจากไมค์เข้ามาในคอมพิวเตอร์ ซึ่งการบันทึกผ่านไมค์จะบันทึกได้ 32 bit เสียงจะมีความละเอียดสูงกว่า แล้วก็การที่ใช้สายความเร็วสูงเนี่ยก็จะส่งได้เร็ว และอีกทางหนึ่งเนี่ยเรายังสามารถใช้สายนี้ต่อจากตัวรับสัญญาณเข้าคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ตัวรับสัญญาณเนี่ยเป็น Audio Interface ในตัว คือเวลาที่เราพูดจากไมค์นะครับ เสียงจากไมค์2ตัวเนี่ยก็จะส่งเข้าตัวรับสัญญาณ และบันทึกเข้าคอมได้แบบเรียลไทม์ช่องนี้เป็นช่องแบบอเนกประสงค์นะครับ ถ้าเราต่อสาย TRS 2 ขีดเข้ากล้อง มันก็จะเป็นการบันทึกเสียงเข้ากล้อง แต่ถ้าเรานำหูฟังมาต่อหรือ headset มาต่อเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ เพื่อให้เขารู้ว่ากำลังใช้ในโหมดหูฟัง เพื่อมอนิเตอร์เสียงจากไมค์ได้ โดยที่เราจะต้องเลือกโหมดให้ถูกต้องด้วยนะครับ โดยที่การเปลี่ยนโหมดเนี่ยเราสามารถกดที่ปุ่มด้านใต้ได้ จะเป็นปุ่มขวามือ หน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยก็จะกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้าสู่เมนูนี้จะเขียนว่า Gain Mode แล้วก็กดด้านซ้ายเพื่อเปลี่ยนโหมดสำหรับโหมดที่เป็นไอคอนรูปกล้องเนี่ยจะเป็นโหมด default สำหรับการต่อเข้ากล้องเพื่อบันทึกเสียงเข้ากล้อง เขาจะ fix ระดับความดังไมค์อยู่ที่-12 เดซิเบลเป็นค่ามาตรฐาน default ของเขา เพื่อไม่ให้เสียงเบาไปหรือดังเกินไป ถ้าเป็นไอคอนหูฟังแบบนี้เนี่ยก็คือ headphone เราก็สามารถนำหูฟังมาต่อที่ช่องนี้ได้ เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจว่ากำลังใช้ในโหมดมอนิเตอร์เสียงนะ ไม่ได้ใช้เพื่อบันทึกเข้ากล้อง เราอาจจะใช้ในลักษณะของการบันทึกเสียงเข้าไปที่ไมค์ในตัวก็ได้ แล้วเราเนี่ยก็ใช้หูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียง จะเป็นลักษณะประมาณนั้นครับ แล้วก็กดไปอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้านะครับ เป็นหูฟังที่มีแท่งไมค์ออกมา อันนี้ก็คือ headset สายแจ็คของเขาจะเป็นแบบ 3 ขีด เสียบเข้าไปได้เลย ซึ่งเราจะสามารถทั้งมอนิเตอร์เสียง แล้วก็ใช้เป็นไมค์เนี่ยเพื่อบันทึกเสียงเข้าไปได้เป็นตัวที่ 3 ในขณะที่ไมค์2ตัวแรกที่เป็นไมค์ wireless เนี่ยยังสามารถใช้งานได้พร้อมๆกัน มาดูเทียบกันครับ ระหว่างไมค์ Rode Wireless Go รุ่นเดิมกับ Rode Wireless Pro รุ่นใหม่ จะมีขนาดที่เท่ากันเลยนะครับ เอามาประกบกันเนี่ยจะได้ขนาดเดียวกันเป๊ะๆเลย ส่วนน้ำหนักเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยตามข้อมูลบอกว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะหนักกว่าประมาณ 5 กรัม แต่สัมผัสถืออย่างนี้นะครับจะแยกไม่ออกเลย ส่วนหน้าตานะครับที่ด้านหน้าเนี่ยจะดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะโลโก้เรียบๆ รุ่นเดิมเนี่ยจะมีปุ่มเดียวด้านใต้ที่เป็นปุ่ม power แต่รุ่นใหม่จะมีเพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งด้านบน เป็นปุ่ม record เสียงในตัว ซึ่งเราสามารถกดปุ่มด้านบนนี้ เพื่อทำการบันทึกเสียงเข้าไปในตัวไมค์ส่วนบันทึกเสียงเข้ากล้องเนี่ยก็จะต่างหากนะครับ ซึ่งสามารถบันทึกพร้อมๆกันได้ทั้ง 2 ตัว ที่บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวไมค์ในตัวที่ตัวส่งสัญญาณ เป็นไมค์แบบ built-in ลักษณะการดีไซน์ก็จะคล้ายๆเดิมเลย แล้วก็จะมีช่องสำหรับต่อไมค์นอกนะครับ เป็นไมค์ลาวาเลีย มีไฟแสดงสถานะ 2 ตัวเหมือนเดิมเลย แล้วก็ที่ด้านใต้ก็จะมีปุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่จะสามารถตั้งค่าได้ว่าปุ่มเนี่ยจะใช้ทำอะไร ซึ่งปุ่มเนี่ยจะสามารถกดได้ 2 แบบก็คือกดครั้งเดียวกับกดค้าง กดค้างเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดไมค์กดครั้งเดียวเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะใช้ทำอะไร ระหว่างใช้กดเพื่อ mute เสียง หรือว่าปิดเสียง กับกดเพื่อ mark ตำแหน่งในการบันทึกเข้าไป เมื่อเราเชื่อมต่อไมค์เข้าโปรแกรม Rode Central เราสามารถกดเข้าไปจุดที่เรา mark ได้ กระโดดข้ามไปณจุดนั้นเลย เพื่อที่จะไม่ต้องหาว่าเสียงที่เราบันทึกณจุดนั้นอยู่ตรงไหน ที่ด้านหลังจะเป็นลักษณะการหนีบที่คล้ายกัน แต่ต่างกันที่รุ่นใหม่มีระบบแม่เหล็กในตัว โดยที่องศาการรับเสียงของไมค์ built-in ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ omnidirectional คือรับเสียงรอบทิศทาง ตั้งไว้ตรงเนี้ยเสียงที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาได้หมดนะครับ แต่เสียงที่อยู่ใกล้เนี่ยจะดังกว่า ก็คือเสียงพูดของเรานั่นเอง นี่ก็คือหน้าตาความแตกต่างของตัวส่งสัญญาณ หรือตัวไมค์ระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ ส่วนที่อยู่ในมือเนี่ยก็คือตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันประมาณนี้เลย ที่ตัวไมค์จะไม่มีหน้าจอนะครับ จะมีแค่ไฟ LED เพื่อบอกสถานะบางอย่าง ส่วนที่ตัวรับสัญญาณก็จะมีหน้าจอ LED ให้เราสามารถดูสถานะต่างๆ ได้ เช่น ระดับความดังเสียง การปรับตั้งค่าต่างๆ ระดับเสียงไมค์ โหมดการใช้งาน ก็สามารถปรับตั้งค่าแล้วก็ดูที่หน้าจอตัวรับสัญญาณได้เลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาที่เราบันทึกเสียงเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาจะบันทึกเข้าไปด้วยกับ2 Channel เสมอ ก็คือ left กับ right เวลาที่เราไปเปิดฟังผ่านลำโพงหรือหูฟังเนี่ยเราจะได้ยินหูฟังด้านซ้ายกับด้านขวา ที่อาจจะมีเสียงที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า2 Channel ที่บันทึกเข้าไปเนี่ยเสียงดังเท่ากันไหม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับโหมดการปรับเสียงทั้ง 3 โหมดนี้ครับ โหมดที่ 1 โหมด mono หรือโหมด merge เนี่ยจะเป็นการบันทึกเสียงจากทั้ง 2 ไมค์เข้าไปใน 2 Channel ด้วยมาตรฐานการรับเสียงเดียวกัน คือถ้าเราปรับระดับความดังเสียงเนี่ยด้วยมาตรฐาน gain volume เท่าไหร่เนี่ยเขาจะใช้มาตรฐานเดียวกันในการรับเสียง ซึ่งบันทึกเข้าไปแล้วจะไม่สามารถแยกเสียงจากกันได้ในระหว่าง 2 ไมค์นี้ เพราะทั้ง 2 ไมค์ได้บันทึกเข้าไปใน Channel left กับ right พร้อมๆกัน เราจะได้ยินเสียงทั้ง 2 ไมค์ในหูฟังทั้ง 2 ข้างทั้ง left และ right เลย โหมดที่ 2 ครับ โหมด Split หรือ Stereo คือการบันทึกเสียงจากทั้ง 2 ไมค์เข้าไปแยกจากกัน เดี๋ยวไอจะลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นโหมดสเตอริโอแล้วนะครับ คือการบันทึกจากไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะแยกจากกัน ไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยจะดังเข้าหูฟังด้านซ้าย ส่วนไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะดังเข้าหูฟังด้านขวา ถ้าหากว่าเรามี 2 พิธีกรเนี่ยแล้วก็บันทึกแยกจากกันแบบนี้ เราสามารถไปปรับจูนแต่งในขั้นตอนการตัดต่อได้ เช่นถ้าอีกคนนึงเนี่ยพูดดังหรือเบาเกินไป เราสามารถไปปรับจูนเสียงแยกได้ในขั้นตอนการตัดต่อ นอกนี้ยังสามารถไปใช้ในลักษณะของการทำ ASMR ได้ด้วย ในการรับเสียงจากด้านซ้ายและด้านขวา เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับเสียงแบบ 3 มิติครับ และโหมดที่ 3 ครับก็คือ Safety Channel จะเป็นการบันทึกเสียงเข้าไปเหมือนกับโหมด Merge หรือโหมด Mono นั่นเอง คือทั้ง 2 ไมค์จะถูกบันทึกเข้าไปทั้ง 2 Channel ทั้ง Left กับ Right แต่ทั้ง 2 ไมค์นะครับจะถูกบันทึกเข้าไปทั้ง Channel 1 และ Channel 2 เหมือนกันเลย ไม่สามารถแยกจากกันได้ แต่ Channel 2 เนี่ย เสียงจะถูกลดลงไปอีก 10 เดซิเบล เป็นการ save การทำงาน เพื่อป้องกันเสียง peak หรือเสียงแตกเกินไป ถ้า Channel 1 ดังเกินไป เราก็สามารถหยิบเสียงจาก Channel 2 เนี่ยไปใช้งานได้ครับ เสียงเนี่ยจะมีความดังต่างกันอยู่ที่ 10 เดซิเบลครับ เดี๋ยวจะให้ฟังดูนะครับว่า Safety Channel Channel ที่ 1 กับ Channel ที่ 2 ที่ต่างกัน 10 เดซิเบลเนี่ยจะต่างกันประมาณไหน นี่คือเสียงจากโหมด Safety Channel ครับ นี่คือเสียงจากโหมด Safety Channel ครับ ทั้ง 3 โหมดเนี่ยก็เรียบร้อย เราใช้งานแบบไหนก็ปรับโหมดไปในแบบนั้นนะครับ ถ้าพิธีกรคนเดียวเนี่ยแนะนำใช้โหมด Merge หรือ Mono นะครับ ถ้าพิธีกร 2 คนแนะนำใช้โหมด Split หรือโหมด Stereo ถ้าพิธีกรเป็นคนที่พูดเสียงดังเนี่ยมีดังบ้างเบาบ้าง อาจจะใช้โหมด Safety Channel เพื่อเป็นการ backup เสียงไว้ครับ มาพูดถึง 32 bit float นะครับ เป็นการบันทึกเสียงแบบละเอียดเข้าไปในไมค์ Rode Wireless Pro ตัวนี้ ไมค์ wireless ทั่วๆไปเนี่ยจะบันทึกอยู่ที่ 16 หรือ 24 bit เท่านั้นเอง อาจจะมีไมค์บางตัวอย่าง Hollyland Lark Max ที่เพิ่งเปิดตัวออกไปนะครับ แล้วน่าจะเป็นไมค์ที่ดีที่สุดแล้วตอนนั้นเนี่ย ก็ยังบันทึกสูงสุดอยู่ที่ 24 bit เท่านั้นเอง แต่ Rode Wireless Pro มาแรงแซงทางโค้ง บันทึกได้ถึง 32 bit ถือว่าละเอียดมาก สามารถเทียบได้กับไมค์สตูดิโอพอดแคสต์ได้เลย ซึ่งจะเก็บเสียงได้ละเอียดกว่า ถ้าพูดถึงย่านความถี่เนี่ยก็จะบอกข้อมูลมาเหมือนกัน ว่าอยู่ในระหว่าง 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ทั้งย่านต่ำย่านกลางย่านสูง สามารถเก็บได้หมด ซึ่งจะมีประโยชน์ในการนำไปปรับจูนแต่งต่อได้ เสียงจะมีความละเอียดมากกว่า ตอนนี้ครับได้บันทึกเข้าไปพร้อมกันทั้ง 2 ทางเลย ก็คือบันทึกเข้าไปที่ตัวไมค์และบันทึกเข้าไปที่ตัวกล้อง เพื่อทดสอบว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันไหม แต่การบันทึกเสียงให้ได้ 32 bit เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ครับ ซึ่งถ้าเราบันทึกเข้าไปผ่านกล้องโดยตรงเนี่ยจะไม่ได้ 32 bit นะ จากการทดสอบแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ 16 bit ทั่วๆไปเลย ถ้าต้องการเสียง 32 bit เราจะต้องใช้งานลักษณะบันทึกเสียงในตัวเท่านั้นครับ ก็คือหยิบขึ้นมาเนี่ย แล้วก็กดปุ่ม Record ด้านบน ให้ขึ้นสัญลักษณ์สีแดง Memory ในตัวไมค์เนี่ยจะให้ตัวละ 32 กิกนะครับ จะบันทึกได้ต่อเนื่องถึง 40 ชั่วโมง ในการนำเสียงออกมาเราก็สามารถนำสาย Type C ต่อเข้าคอมได้โดยตรง จะมี Drive เด้งขึ้นมา เรากดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ดึงเสียงออกมาได้เลย เหมือนการใช้ Flash Drive หรือเราจะใช้ผ่านโปรแกรม Rode Central ของเขาก็ได้ ถ้าต่อสาย Type C แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นไอคอนเลยนะครับว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่ แล้วก็สามารถ custom การ Export ไฟล์เสียงออกมาได้ว่าจะ Export ออกมาในรูปแบบไหน 32 bit 24 bit เนี่ยยังสามารถเลือก Export ได้จากโปรแกรมของเขา ถ้าเราดึงผ่าน Drive โดยตรงเลยจริงๆก็ได้ 32 bit เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เทคโนโลยี Gain Assist ตรงนี้เนี่ยไอคิดว่ามาแทนที่ฟังก์ชัน Limiter ที่อยู่ใน Rode Wireless Go ตัวเก่า ที่ช่วยป้องกันเสียง peak นะครับ เป็นการ limit ไม่ให้เสียงเนี่ยดังเกินไป แต่ Rode Wireless Pro ตัวใหม่เนี่ยจะมาด้วยกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Gain Assist เป็นการช่วยปรับระดับความดังเสียงให้อัตโนมัติ ในการปรับตั้งค่าว่าจะให้ไมค์เนี่ยเปิด Gain Assist หรือเปล่า สามารถปรับได้ผ่านแอป Rode Central เลยแอป Rode Central เนี่ยสามารถใช้งานง่ายมาก ต่อสาย Type C จากตัวรับสัญญาณเข้าไปที่มือถือ แล้วเปิดแอปขึ้นมาเขาจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แล้วก็มีหน้าจอ UI ที่สามารถใช้งานได้ง่ายเข้าใจไม่ยาก และเราสามารถเลือกตั้งค่าได้ครับว่าจะเปิดใช้ฟังก์ชันนี้หรือเปล่า สามารถปิดก็ได้ จะเปิดแบบ auto ก็ได้ ก็คือให้เขาตรวจจับว่าถ้ามันจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ให้เปิดขึ้นมาใช้เลยในการช่วยปรับระดับเสียง แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือ Dynamic ก็คือให้ใช้ฟังก์ชันนี้ไว้ตลอดนะครับ ให้ไมค์เนี่ยช่วยตรวจจับแล้วก็เลือกระดับความดังเสียงที่เหมาะสมให้ตลอดการใช้งาน Gain Assist เนี่ยจะมีประโยชน์คือถ้าเราปรับเองเนี่ยเราปรับเบาไปหรือดังเกินไป อาจจะได้คุณภาพเสียงที่ไม่ดีที่สุดได้ แต่ถ้าการปรับระดับความดังเสียงที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราสามารถดึงประสิทธิภาพของไมค์ออกมาใช้ได้สูงที่สุด บันทึกเข้าไปแล้วมีคุณภาพมากที่สุด ในส่วนตัวของไอเนี่ยคิดว่าตัวเองน่าจะปรับอยู่ในรูปแบบ auto ให้เขาช่วยดูให้ว่าถ้าเราใช้ในสถานการณ์ที่มันดังเกินไปจริงๆเนี่ยก็ให้เขาเนี่ยช่วยปรับ gain ให้ดีกว่า แต่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ให้เขาปรับตั้งค่าอยู่ที่ default ประมาณ -12 ตั้งไว้แบบนี้ในส่วนตัวของไอคิดว่าน่าจะดีที่สุดครับ ระบบ Time Code ก็คือระบบที่ช่วยในการ sync เสียงระหว่างเสียงไมค์กับภาพจากกล้องให้ตรงกัน ถ้าเราใช้ไมค์ลักษณะของการบันทึกเสียงจากตัวรับสัญญาณเข้ากล้องโดยตรง เราไม่ต้องสนใจฟังก์ชันนี้เลย เพราะว่ายังไงเสียงพูดของเราก็ตรงกับภาพที่บันทึกในกล้องอยู่แล้ว เพราะเป็นการบันทึกพร้อมกัน แต่ Time Code เนี่ยจะมีประโยชน์ลักษณะของการบันทึกแยกจากกัน ก็คือเราบันทึกในตัวไมค์อย่างนี้ แล้วเราก็กดบันทึกกล้อง ซึ่งจะไม่มีอะไรเชื่อมโยงกัน ในการที่เราจะทำให้ภาพจากกล้องและเสียงจากไมค์เนี่ยดำเนินพร้อมๆกันบนไทม์ไลน์ในขั้นตอนการตัดต่อเนี่ยเราจะต้องทำการ sync จะมีหลายวิธีมากในนั้น แต่วิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดก็คือระบบ Time Code จะเป็นระบบที่ทำให้ไมค์กับกล้องเนี่ยบันทึกได้พร้อมๆกัน แล้วก็ไปเปิดในโปรแกรมแล้วทำการ sync ซึ่งในขั้นตอนการเชื่อมต่อเนี่ยเราจะใช้ตัวรับสัญญาณต่อกับตัวกล้องนั่นแหละ แล้วก็ตั้งค่าที่กล้องในการบันทึกเข้าไปในนี้ แล้วก็ใช้บันทึกเข้าไปในรูปแบบของ Time Code ในการเช็คว่าตัวไมค์เนี่ยได้ sync กับตัวกล้องเพื่อบันทึกในรูปแบบ Time Code หรือเปล่า เราสามารถดูได้ที่หน้าจอตัวรับสัญญาณนะครับ เขาจะมีเลขขึ้นมานะครับ ออกมาเป็นหลาย ๆ หน่วย จะมีทั้งบอกชั่วโมง นาที วินาที แล้วก็frame rate ให้เรารู้ได้ว่าตอนเนี้ยมันกำลังใช้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการ sync Time Code ระหว่างไมค์และตัวกล้อง โดยการ setting ของกล้องแต่ละตัวเนี่ยไอเข้าใจว่าจะไม่เหมือนกันนะครับ จะต้องไปเซตที่กล้องด้วยในการทำความเข้าใจว่าตัวรับสัญญาณที่ต่อมาเนี่ยเป็นอุปกรณ์ Time Code ที่จะ sync กัน ถามว่าทำไมต้องทำให้ยุ่งยากแบบนี้ด้วย ในเมื่อต้องใช้ตัวรับสัญญาณอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ส่งสัญญาณจากไมค์เข้าตัวรับแล้วบันทึกเข้ากล้องพร้อมๆกันเลย จะไปทำให้มันยุ่งยากทำไม เหตุผลก็คือถ้าเราต้องการบันทึกเสียงให้มีรายละเอียดสูงที่สุด 32 bit มันจะต้องบันทึกที่ตัวไมค์เท่านั้น ซึ่งการ sync เนี่ยมันไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้อง sync ผ่าน time code เท่านั้น เราจะบันทึกแยกกันแล้วก็ไป auto sync ในโปรแกรมตัดต่อก็ได้ time code ก็คือหนึ่งในวิธีในการ sync ที่ทำให้มัน sync ง่ายขึ้น แต่สำหรับบางคนก็อาจจะคิดว่ามันยุ่งยากก็ได้ ซึ่งไอก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน โดยปกติของไอในการทำงาน production ประมาณนี้เนี่ยไอก็จะกดบันทึกที่ไมค์แล้วก็บันทึกที่กล้อง แล้วก็ใช้ slate ในการตีหรือว่าปรบมือเอาก็ได้ เพื่อให้เป็นเสียงการ sync แล้วเราก็ไปใช้ฟังก์ชัน auto sync ในโปรแกรมตัดต่อก็ได้ ใน production ขนาดใหญ่ หรือในคนที่มีความชำนาญ แล้วแต่สไตล์การทำงานเนี่ย ก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน Time Code ก็ได้ครับ ถ้าพูดถึงความเสถียรในการรับส่งสัญญาณว่าสัญญาณเนี่ยมีขาดหายไหมในการใช้งานจริง จากประสบการณ์ 2-3 ปีที่ใช้ไมค์ Rode Wireless Go รุ่นเดิมมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยว่าเสียงเนี่ยมีการขาดหายทั้งจากการใช้งานในสตูดิโอหรือใช้นอกสถานที่ไม่ว่าจะหันหน้าหรือหันหลัง แล้วก็ใช้ได้ไกลในระยะที่เราใช้ปกติไม่หายนะครับ ระยะที่ไอใช้จริงเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 20 เมตร 30 เมตร ก็ถือว่าไกลมากแล้วนะ ซึ่งไมค์ตัวเดิมของเขาเนี่ยเคลมว่าใช้ได้ไกล 200 เมตร แต่เราก็ไม่เคยใช้ไกลขนาดนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของงานด้วยแหละ แต่ตัวใหม่เคลมว่าใช้ได้ไกลถึง 260 เมตร ไกลกว่าเดิม นั่นหมายความว่าเขามั่นใจว่าเสถียรกว่าเดิม ถ้าพูดถึงว่าการเอาไปใช้งานจริงที่ไกลขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการถ่ายในแบบเช่นในสนามกีฬาในสนามฟุตบอลที่กล้องกับพิธีกรหรือ subject เนี่ยอยู่ไกลกันมาก และต้องการส่งสัญญาณเสียงไกลขนาดนั้น ก็จะเป็นสถานการณ์แบบค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แบบนั้น แต่มันคือการการันตีความเสถียรของสัญญาณว่ามันเสถียรจริงๆนะ หันหน้าให้กล้องได้ไกล หันหลังให้กล้องเนี่ยปกติมันก็จะลดลงมาไม่ได้ไกลขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปทดสอบกันจริง ๆ ดีกว่าครับว่า RODE Wireless Pro สามารถหันหน้าได้กล้องเนี่ยไกลแค่ไหน และหันหลังให้กล้องเนี่ยไกลแค่ไหนเสถียรแค่ไหนไปดูกันครับ จะเริ่มจากหันหน้าให้กล้องแล้วไอจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ 5 เมตรครับ 10 เมตรครับ อันนี้หันหน้าให้กล้องระยะ 25 เมตรนะครับ แล้วก็หันหลังให้กล้องระยะ 25 เมตร สัญญาณเป็นยังไงบ้าง 30 เมตรครับ 40 เมตรแล้วครับ 60 เมตรแล้วนะครับ 80 เมตรแล้วนะครับ ระยะ 100 เมตร ระยะ 120 เมตรครับ 130 เมตรแล้วครับ ตอนนี้ 140 เมตรครับ ตอนนี้ 160 เมตร
สำหรับไอนะครับ RODE Wireless Pro ก็ยังคงเป็นไมค์ wireless ไร้สายที่สามารถบอกได้ว่าดีที่สุดตัวหนึ่ง ถ้าใครอยากได้ไมค์ที่มีคุณภาพไปใช้กับงานที่สำคัญของเรา ที่สามารถช่วย save ให้งานของเราเนี่ยไม่เสียหายและได้คุณภาพเสียงที่ดี RODE Wireless Pro ก็เป็นทางเลือกหลักทางเลือกหนึ่งเลยครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ไมค์ RODE Wireless Pro เนี่ยก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ